กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เช่นเคยค่ะ ต้องไปตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันนะคะ ไปดูกันว่าในพื้นที่ของคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป70-80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งสำหรับพื้นที่ซึ่งมีน้ำท่วมในระยะที่ผ่านมาหากระดับน้ำลดลงแล้วเกษตรกรควรรีบระบายน้ำออกจากแปลงเพาะปลูกเพื่อป้องกันน้ำท่วมขังบริเวณโคนต้นพืชและหากพบต้นที่ล้มเอนควรผูกยึดให้ตั้งตรงถ้ามีแผลควรตัดแต่งรอยแผลแล้วทาด้วยสารป้องกันเชื้อราส่วนชาวสวนผลไม้ที่เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วควรตัดแต่งกิ่งให้ทรงพุ่มโปร่งอากาศถ่ายเทได้สะดวกเพื่อลดความชื้นภายในสวนป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราซึ่งมักระบาดในช่วงที่มีความชื้นสูง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป70-80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง พื้นที่การเกษตรที่ถูกน้ำท่วมในระยะที่ผ่านมาเกษตรกรควรรีบฟื้นฟูสภาพสวนและแหล่งน้ำให้ใช้ได้ดีดังเดิมสำหรับผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำในบ่อเลี้ยงควรดูแลสภาพน้ำอย่าให้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยอย่าให้น้ำฝนที่ตกไหลลงบ่อป้องกันสัตว์น้ำปรับตัวไม่ทันอ่อนแอและเป็นโรคได้ง่าย รวมทั้งเกษตรกรควรหลีกเลี่ยงการย่ำแอ่งน้ำที่สกปรกหากมีความจำเป็นควรสวมรองเท้าบูทเพื่อป้องกันโรคฉี่หนู ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองกระจายถึงเกือบทั่วไป60-70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากทางด้านตะวันตกของภาค สำหรับผู้ที่เลี้ยงสัตว์ควรดูแลโรงเรือนให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกอย่าให้อับชื้นและพื้นคอกไม่ชื้นแฉะเพื่อป้องกันสัตว์เลี้ยงอ่อนแอและเป็นโรคได้ง่ายส่วนพื้นที่ทางการเกษตรที่อยู่ในที่ลุ่มเกษตรกรควรทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูกเพื่อป้องกันน้ำท่วมขังเมื่อมีฝนตกหนักรวมทั้งเตรียมอุปกรณ์สำหรับสูบน้ำเอาไว้ให้พร้อมใช้งาน ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจายถึงเกือบทั่วไป60-70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2เมตร สำหรับสวนผลไม้ที่อยู่ในที่ลุ่มเกษตรกรควรทำทางระบายน้ำออกจากแปลงเพาะปลูกอย่าให้น้ำท่วมขังบริเวณโคนต้นพืชนานเกิน7วันเพราะจะทำให้รากพืชขาดอากาศต้นตายได้ และในระยะนี้ชาวสวนยางพาราควรดูแลสวนให้โปร่งอากาศถ่ายเทได้สะดวกเพื่อลดความชื้นสะสมภายในสวนป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจาย40-60%ของพื้นที่ส่วนมากทางตอนบนของภาคฝนที่ตกในระยะนี้จะเป็นผลดีกับไม้ผลที่อยู่ในระยะเจริญเติบโตเกษตรกรควรหมั่นสังเกตเพราะอาจมีศัตรูพืชจำพวกหนอนและโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราระบาดได้หากพบการระบาดของโรคและศัตรูพืชดังกล่าวค ควรรีบกำจัดเพื่อไม่ให้แพร่ไปสู่ผลอื่นๆ และในระยะนี้ฝนตกชุก ชาวสวนยางพาราควรระวังและป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา โดยเฉพาะโรคใบยางร่วง ลูกยางเน่า และโรคหน้ากรีดยางเป็นต้น ซึ่งมักระบาดในช่วงที่มีความชื้นสูง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองกระจายถึงเกือบทั่วไป 60% ถึง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับระยะนี้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนมากกว่าภาคใต้ฝั่งตะวันออก พื้นที่ซึ่งมีฝนตกหนักติดต่อกัน เกษตรกรควรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายจากสภาวะดังกล่าว และในระยะนี้บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ชาวเรือและชาวประมงควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ
ตรวจสอบกันแล้วก็อย่าลืมนำคำแนะนำไปปรับใช้กันด้วยนะคะ และไปติดตามในเรื่องของข่าวประชาสัมพันธ์ไปดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ ก็มีหลายงานให้คุณผู้ชมได้เลือกกันไปได้เลยนะคะ ถ้าอยู่กรุงเทพก็ไปกันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะเขาจัดงานกันตั้งแต่วันที่ 8 มาจนถึงวันที่ 18 สิงหาคมเลยนะคะสำหรับงานโครงการหลวงค่ะ ก็ไปสนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยเรียกว่าซื้อสินค้าของพี่น้องเกษตรกรได้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่สะดวกจะมากรุงเทพเนี่ยคุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดไหนกันบ้างถ้าพิษณุโลกนะคะ ที่นั่นก็มีการจัดงานเช่นเดียวกันค่ะอยู่ที่หน้าศาลากลางจังหวัดเลยนะคะสำหรับงานเกษตรรุ่งเรืองเมืองสองแควนะคะจัดถึงวันที่ 18 สิงหาคมเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าถ้าอยู่สุพรรณบุรีก็ต้องไปงานทุ่งดอกกระเจียวนะคะ ในช่วงของวันแม่เดือนวันแม่นี่แหละค่ะเขาจัดกันทั้งเดือนเลยสิงหาคมนี้นะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการชั่วโมงเกษตรนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์นะคะทาง MOAC TV แห่งนี้แหละนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะที่ www.moactv.com นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะดิฉันวิภาพันธ์ ไวทยะวณิกุลและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ